ที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่คือพารามอเตอร์ที่ถือว่าเป็นร่มบินเป็นพระเอกในครั้งนี้เลยใช่ไหมคุณขจร
ครับ ใช่ครับ ตัวนี้เป็น paraplane นะฮะ เป็น
ค่ะ
พารามอเตอร์แบบนั่งได้สองคน
อ๋อนั่งได้สองคนอ๋อ
ก็ ใช่ใช่คราวนี้ก็คือนอกจากมีผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างหน้านักบินแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรายังบรรทุกสัมภาระซึ่งเป็นถุงยังชีพ เอ่อน้ำหนักประมาณสักสี่สิบกิโลขึ้นไปได้อยู่
ร่มบินเราไปครั้งหนึ่งเนี่ยเราบรรทุกอุปกรณ์ถุงยังชีพต่างๆแล้วก็คนไปเนี่ยเราช่วยได้สักกี่ครอบครัวช่วยได้กี่คนนะคะไปครั้งหนึ่งอะค่ะ
ครับ ก็เที่ยวหนึ่งเนี่ยผมบรรทุกไปประมาณสิบห้า
เออ
สิบห้า เอ่อถุงนะครับสิบห้าถึงยี่สิบถุงไม่อ่าไม่เกินนี้ครับก็เฉลี่ยแล้วสักถุงละประมาณสักสามกิโลเนี่ยเราก็จะพาไปได้ครับ
สิบห้าถุงอ๋อถุงยังชีพสิบห้าถุงอ๋อ ค่ะ
เพราะพอรวมน้ำหนักผู้โดยสารซึ่งเป็นคนมีหน้าที่หย่อนหย่อนของลงที่เป้าหมายเนี่ยก็จะประมาณร้อยกิโลนิดๆซึ่งซึ่งเครื่องที่นั่งเครื่องแบบสองที่นั่งแบบที่ที่นั่งอยู่กับผมเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะค่ะ
จะสามารถพาไปได้
นี่นะคะคุณคุณขจรคะเมื่อกี้เราเห็นเนี่ยแล้วก็เราเห็นตอนกลางวันแต่เนี่ยเราเห็นว่าเราไปหย่อนของแม้ว่าตอนโพล้เพล้โพล้เพล้กำลังจะมืดเนี่ยร่มบินก็บินได้เหรอคะอ๋อ
ครับ ครับครับ ได้ครับได้ครับโดยโดยโดยตามหลักโดยกฎหมายเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เอ่อร่มบินสามารถบินได้ถึงเอ่อสิ้นแสงพระอาทิตย์
อื
นะฮะสิ้นแสงพระอาทิตย์คือถ้ายังมีแสงอยู่ก็ถือว่ายังบินได้แต่ว่า
มค่ะ อ๋อ
เอ่อเราเราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะว่า
ค่ะ
เราบินเอ่อไอ้ช่วงที่อยู่บนอากาศความสูงห้าสิบร้อยเมตรเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าช่วงที่เราจะลดระดับลงสู่สนามเนี่ยเราต้องระมัดระวังพวกเสาไฟฟ้าสิ่งกีดขวางซึ่งอาจจะเรามองไม่ชัดเนี่ยอันนี้ต้องระวังเพราะว่า
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
เอ่อจริงๆเราควรจะ landing ให้เรียบร้อยก่อนที่พระอาทิตย์จะหมดแสงครับ
อืมใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ต้องต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทีมของเราด้วยนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ไปกับเราด้วยค่ะ
ใช่ใช่ ถูกต้องครับเพราะว่า ครับเพราะว่าร่มบินเนี่ยเอ่อไม่มีเครื่องมือวัดอะไรมากมายนะอาจจะมีแค่
อืม
จี พี เอส ติดข้อมือหรือเป็นนาฬิกาที่สมาร์ทวอทช์แต่ว่าโดยการบินขึ้นลงแล้วเนี่ยเราต้องใช้ตาดูหูฟังครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไม่ไม่มีเครื่องมือช่วยการบินครับ
ค่ะคือจากนี้ไปเนี่ยถ้าสุโขทัยคลี่คลายไปแล้วน้ำลดและได้รับความช่วยเหลือไปแล้วเนี่ยนะคะทางสุโขทัยสกายเนี่ยจะไปช่วยในพื้นที่อื่นๆได้อีกไหมคะ
ครับ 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 ก็ทางทาง เอ่อทีมงานแล้วก็พันธมิตรนะฮะอย่างอย่างรอบนี้เนี่ยมีเพื่อนสมาชิกจาก เอ่อร่มบินบูรพาพิษณุโลกร่มบินแพร่น่านส่งเครื่องใหญ่ๆแบบนี้สองที่นั่งแบบนี้มาช่วย
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
ก็ทำให้จำนวนเที่ยวบินได้รอบนี้เราบินได้ถึงหกสิบหกเที่ยวบินแล้วก็ส่งส่งถุงยางชีพได้ถึงสามร้อยสิบแปดถุงยางชีพครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ช่วย ช่วยประชาชนที่กำลังเดือดร้อนได้มากทีเดียวนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
คุณขจรคะ
ครับ
ให้กำลังใจนะคะเผื่อยังไงก็จะได้ไปช่วยในอีกหลายพื้นที่ค่ะ
ครับครับ ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ